สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาอัปเดตการปลูกบอนดำสตูลจากเหง้านะคะ เมื่อคลิปที่ หกสิบเอ็ด นะคะ EP หกสิบเอ็ด คุณยายได้อัปเดต ตอนนั้นนะน้องเขาอายุได้ สิบแปด วันค่ะ ต้นนี้ค่ะ ตอนนั้นนะกำลังแทงยอดนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาอีก เจ็ด วันแล้วค่ะ รวมตั้งแต่ลงปลูกก็ทั้งหมด ยี่สิบห้า วันนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็คลี่ใบแล้วค่ะ ใบเป็นสีเขียวสดเลย ลายชัดเจนเลยค่ะ อย่างนี้คือเป็นกระดูกสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังใบค่ะ ด้านหลังใบ ด้านหลังใบก็จะเป็นนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังใบนะคะ เป็นสีม่วงเข้มเลยค่ะ อย่างนี้แสดงว่าเป็นบอนสตูลของแท้เลยนะคะ เขาเป็นพืชในตระกูลอโลคาเซียนะคะ สวยมากเลยค่ะ สมกับที่รอคอยนะคะ ใบสวย สีสดใส ลายก็ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวต้นนี้คุณยายจะนำออกแดดสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาไม่ชอบแดดแรงจัดมากเกินไปนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่น้องเขาเริ่มลงปลูกจนกระทั่งถึงกลางใบคลี่ใบออกมาเนี่ย คุณยายวางเขาเอาไว้ที่ที่ร่มนะคะ ตอนนี้เขาคลี่ใบเรียบร้อย เดี๋ยวคุณยายก็จะนำออกแดดแล้วค่ะ พรางแดดให้น้องเขาประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนดินนะคะ ดินที่คุณชัยใช้ปลูกเนี่ย ก็แสดงไว้ในคลิปที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็คุณยายก็ใช้ดินก้ามปู ดินถุง ใช้ทรายก่อสร้างค่ะ แล้วก็กากมะพร้าวสับอย่างละหนึ่งส่วน แล้วคุณยายก็ใส่บำรุงด้วยมูลไส้เดือนไปเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนค่ะ วันนี้คุณยายก็จะมาบำรุงน้องเขานะคะ ด้วยนี่ค่ะ ปุ๋ยละลายช้าค่ะ หรือว่าปุ๋ยสามเดือนนะคะ สามเดือนเราก็ใส่ซักทีนึงนะคะ ก็เอาโรยลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่ครั้งแรกบำรุงเขาในดินไปแล้วนะคะ ตอนลงปลูกด้วยมูลไส้เดือนอ่าตอนนี้คุณยายก็มาบำรุงน้องเขาด้วยปุ๋ยละลายช้านะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ คุณยายเอาถาดรองวางนะคะ แต่ว่าเวลาที่เลี้ยงน้องเขาไม่ต้องใช้ถาดรองนะคะ ก็รดน้ำให้พอชื้นค่ะ น้องเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบความแฉะ เพราะฉะนั้นวัสดุปลูกก็ต้องโปร่งนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะรักษาความชื้นไว้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ คุณยายพามาอัปเดตชมความงามของน้องเขา เมื่อน้องเขาคลี่ใบเต็มที่ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า วันด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ